ทีมไก่ครับ
โรนัลโด
โรนัลโดโอ้เราอยากโรนัลโดอยู่ที่ไหนนะครับ
ไม่รู้
ไม่รู้นะ โอเค ให้เราดูก่อนนะ ให้เราดูทั้งหมดนะ อันนี้สองคนที่อยู่คุมโบนี่นะเขาเรียกว่าข้อหลังออกก่อนหน้า
กองหลัง
โอ้เยี่ยมดีมาก คนที่อยู่คุมบนก็ต้องเรียกว่ากองหน้า คนที่อยู่ด้านหลังก็จะเรียกว่าอะไรครับข้อหลังนะครับ ส่วนให้เราดูหน้ามาจากหน้าจอนะครับ ให้เราดูก่อนว่ามีกี่เส้น เส้นหนึ่งมีกี่คนด้วย เส้นแรกที่มีไก่ครับ
ผู้รักษาประตู
มีกี่คนครับ
มีหนึ่งคน
หนึ่งคน ให้ดูเส้นที่สองนะครับ มีกี่คนครับ
สี่คน
สี่คน ให้ดูเส้นที่สามมีกี่คนครับ
สี่คน
แล้วก็ดูเส้นที่สี่มีกี่คน
สอง
สองคนสองคนเยี่ยมเริ่มมาจากเส้นที่หนึ่งเราก็คิดว่าอันนี้เป็นไก่
ผู้รักษาประตู
เพราะว่าอะไรครับ
เขาอยู่กับหน้าโก
หน้าโกเยี่ยม ให้เราดูเส้นที่สองที่มีสี่คนนะครับ เราคิดว่าอะไรครับ กี่คนสี่คนนี่นะเป็นอะไรครับเขาเล่นอะไรครับกองหน้าอ๋อกองกลางอ๋อสู่หน้า
กองหลัง
กองหลังนะครับ เพราะว่าอะไรครับเขาอยู่หน้าอะไรครับ
หน้าผู้รักษา
หน้าผู้รักษาประตูให้เราดูเส้นที่สามด้วยนะครับ มีกี่คนครับ
สี่ค
สี่คนสี่คนนี่นะเราเรียกว่าเขาเล่นอันไหนครับ
น กองกลาง
กองกลางนะครับ แล้วก็สองคนที่อยู่กุ้งบูนี่นะ เราเรียกว่าอะไรครับ
กองหน้า
กองหน้าทำไมเราเรียกเขาเป็นกองหน้าครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ข้างหน้า
อยู่ด้านหน้าสมมติว่าเราไปดูฟุตบอลที่ไหน แล้วก็เราเห็นภาพแบบนี้ สมมติว่าเราอยากรู้ว่าทีมนี้เล่นระบบอะไร เราก็กลับมาไล่มาตามเส้นที่บอกเมื่อกี้ เส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สามเส้นที่สี่เราก็สามารถรู้ว่าเขาเล่นระบบอะไร เส้นที่หนึ่งมีกี่คน
หนึ่ง
หนึ่งคน
คน
เส้นที่สองมีกี่คน
สี่คน
เส้นที่สามมีกี่คน
สี่คน
เส้นที่สี่มีกี่คน
สองคน
ให้เรามาใส่รวมทั้งหมดเราสามารถรู้ว่าเขาเล่นระบบอะไร โอเค
หนึ่ง สี่ สี่ สอง
ส่วนทีมของโรนัลโดนี่เล่นระบบอะไรครับ
หนึ่ง สี่ สี่ สอ
โอ้เยี่ยมมากตบมือให้ตัวเองนะครับ
ง
ลูกของโค้ชก็ต้องเป็นโค้ชเหมือนกันขอบคุณครับ
บ๊ายบาย